ถึงตามึงแล้ว โอ๊ย เจ็บ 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 เบาๆหน่อย โอ๊ย เจ็บจะแย่แล้วเว้ย โอ๊ย เจ็บ แล้วฝั่งมึงเป็นไงบ้าง ก็คงไม่หนักเท่าพวกมึงอะ แล้วได้เรื่องอะไรมาใหม่บ้างไหม ถ้าเอาแบบสรุปเลย ก็คือ ราตรีไม่ได้ท้อง เด็กที่ตายข้างๆราตรีน่าจะเป็นลูกของลีลา บางทีกูก็คิดนะว่าพวกแม่งที่ตายไปอาจจะสมควรแล้วก็ได้ แล้วกูกับเชอล่ะวะ พวกกูก็สมควรตายเหรอ แล้วไอ้ฮาร์ทที่โดนบังคับให้เข้ามาพัวพันก็สมควรตายเหรอวะแทน ก็จริงของมึง โทษที แล้วตกลงบีมมันวิ่งออกไปให้รถชนทำไมวะ ไอ้บีมบอกว่ามันเห็นราตรี ห๊ะ บีมมันหันไปมองเฌอตอนที่บอกว่าเห็นราตรี กูคิดว่าผีราตรีกับเชอ หรือไม่ก็ลีลากับเชอ มีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกันอยู่ อย่าหาว่ากูตั้งแง่เลยนะ มึงก็รู้ว่าเชอเป็นคนที่ได้ไฟล์รายชื่อ แถมยังทำตัวแปลกๆอีก เป็นไปได้ไหมว่าลีลากับราตรีกำลังใช้เชอเป็นเครื่องมือเพื่อทำอะไรบางอย่าง ทำไมมันต้องลากกูเข้ามาอยู่ในรายชื่อด้วยวะ นี่ระหว่างทางมาหาพวกมึงกูกับไอซ์คุยกับหลวงพ่อมา หลวงพ่อเขาบอกว่า ลีลาอาจจะต้องการผูกผีกับพวกมึง หา ผูกผี คล้ายๆทำเสน่ห์อะนะ แล้วถ้าพวกกูตายไป แล้วไอ้สองคนนั้นมันจะไปฟินอะไรวะ หลวงพ่อบอกว่าการผูกผีมันมีสองแบบ แบบที่คล้ายทำยาเสน่ห์ กับแบบที่ผูกผีจริงๆ ที่พวกมึงเป็นสองคนสุดท้ายในใบรายชื่อ ก็อาจจะเพราะลีลาต้องการวิญญาณของพวกมึงไง ถึงขั้นนี้เลยเหรอวะ เป็นอะไรกับพวกกูมากปะ แล้วมันมีวิธีแก้ไหม หลวงพ่อบอกว่า กรรมใครกรรมมันว่ะ แก้กันไม่ได้ แต่พวกมึงไม่ได้ทำอะไรผิด กรรมของพวกมึงคงไม่ได้ร้ายแรงเหมือนคนอื่นๆ กูเชื่อว่ามันทำอะไรพวกมึงไม่ได้หรอก เป็นไงบ้างมึง ไงเหี้ยอะไรล่ะ กูอยากไปนอนโรงแรม เสือกให้กูมานอนในโรงหน้าเมรุเนี่ย <laughs> นี่ยังดีนะที่คนมานั่งคุยกับมึงเป็นกู ถ้าเป็นไอซ์ป่านนี้มึงได้โดนด่าเปิงแน่ น้อยลงไป อย่าบ่นมาก ไอซ์นี่ก็ไปแดกแตนมาจากไหน ทำไมต้องเกรี้ยวกราดตลอด ตอนที่แม่งทำแผลให้ กูเจ็บจนคิดว่าจะตายเพราะมันแล้ว มึงก็พูดเกินไป ไอซ์มันก็สมควรจะโกรธอยู่หรอก มันจะสำเร็จใช่ไหมไอซ์ มันต้องสำเร็จเว้ย ที่นี่สินะ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนนะ ออย เธอไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อพวกเธอ ฉันมาที่นี่เพราะอยากลากคอคนที่มันฆ่าผัวฉันมาลงโทษต่างหาก